ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 700,000 ตอนเป็นป้ายแดงผ่อน 20,000 พอเป็นมือ 2 ผ่อน 9,000 ตลอดอายุสัญญา อยากได้ คันนี้ลุงอยากได้มากเลย วันนี้ลุงพามาดู Mazda 3 SP ปี 2019 Minor Change คันนี้สีแดงลูไซส์สีสดมาก กระจังหน้า Black Sodium ไฟเป็นแบบ Full LED คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดมาเต็ม แม็กสีแบบ Midnight ได้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ภายในนี่บอกเลยว่าจัดเต็มจริง ๆ เบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงรุ่นนี้มาเป็นเครื่องเสียงของบอสบอกเลยว่าเบสหนักๆ แน่น ๆ ที่สำคัญไมล์แค่ 60,000 โล มาพร้อมกับความปลอดภัยรอบคันด้วยกล้อง 360 โดยส่วนตัวของลุงนะ คันนี้เป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งคันที่ลุงอยากได้มาก มีแต่คนบอกว่าช่วงล่างการขับขี่สนุกและปลอดภัยมาก เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์ให้ลุงฟังหน่อย เอกลักษณ์ด้านท้ายเป็นสีแดงตัดด้วยกันชนสีดำไฟเป็นแบบ Full LED หากใครซื้อมือ 2 แล้วไม่มั่นใจนะอ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ไม่มีรถตัดต่อที่ความชนหนักน้ำท่วม หากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน สีแดงทรงสปอร์ตคันนี้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 529,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ลุงโอ๊ตจัดให้